หลังจากตอนที่แล้ว มึงก็รู้แล้วว่า คอมมันเกิดจากเครื่องกลไกยักษ์ยักษ์ วันนี้กูจะพามึงเข้าสู่ยุคที่แม่งโคตรร้อน จนแทบเอามาทำปิ้งหมูกระทะได้สบายๆ ใช่แล้ว ยุคหลอดสุญญากาศไงไอ้น้อง หลอดสุญญากาศนี่มันเหมือนไอ้ไฟฉายหลอดแก้วที่แม่งทำหน้าที่เปิดปิดสัญญาณไฟฟ้า คิดซะเป็นสวิตช์ไฟเวอร์ชั่นยุคโบราณ แต่ปัญหาคือ มึงลองเอาหลอดสุญญากาศมาใส่เป็นหมื่นๆหลอดในห้องเล็กๆสิ ผลคือห้องแม่งกลายเป็นเตาซาวน่า คอมยุคนี้แม่งใหญ่เท่าบ้าน กินไฟโคตรเยอะ เวลามีหลอดไหนไหม้ ทีมงานต้องรีบวิ่งไปเปลี่ยนหลอดแบบช่างไฟแถวบ้าน แต่เปลี่ยนไม่ใช่ หนึ่งถึงสอง หลอดนะ มึงเปลี่ยนเป็นพันๆหลอด เหงื่อกูไหลเป็นสายยิ่งกว่าคนยกเวทในยิม ยกตัวอย่างโคตรคอมสมัยนั้นก็พวก UNIVAC หรือ IBM 701 เอาไว้คำนวณทางวิทยาศาสตร์ หรือทำงานวิจัย พูดง่ายๆ คือ ราคาแม่งแพงจนขายบ้านสิบหลังก็ซื้อไม่ไหว ใช้ได้เฉพาะรัฐบาลหรือมหาวิทยาลัยใหญ่ ๆ เท่านั้น คนธรรมดาอย่าหวัง ยุคหลอดสุญญากาศนี่แหละ คือรากฐานจริง ๆ ของคอมสมัยใหม่ ถึงมันจะร้อน จะกินไฟ จะพังง่าย แต่มันก็ทำให้คอมแม่งก้าวเข้าสู่การใช้งานจริง ไม่ใช่แค่ของเล่นในห้องทดลองอีกต่อไป สรุปง่ายๆ ไอ้น้อง ยุคนี้แม่งคือคอมเวอร์ชั่นหม้อแปลงไฟฟ้าเดินได้ แต่เดี๋ยวตอนหน้า มึงจะได้รู้จักกับพระเอกตัวจริง ทรานซิสเตอร์ ที่แม่งเปลี่ยนวงการทั้งโลก อย่าพลาดเด็ดขาด